โลกที่มีผู้ใฝ่หาท้องฟ้า โลกที่มีผู้อยากใกล้ท้องฟ้ายิ่งขึ้น โลกที่คนกลุ่มหนึ่งครอบครองพลังลึกลับที่สามารถโบยบินบนท้องฟ้าได้ กาเดียณที่แห่งนั้นมีตำนานเล่าขานกันอยู่ว่าณสุดปลายขอบฟ้าอีกฟากหนึ่งของหมู่เมฆที่อยู่ไกลโพ้นมีแดนสวรรค์สีทองอยู่ที่นั่น และนี่ก็คือเรื่องราวของครูเด็กหนุ่มสลัดเวหาผู้มีชีวิตอยู่เพื่อตามหาความฝันอย่างอิสระ และบันทึกเรื่องราวการผจญภัยที่น่าตื่นตาและความรักอันน่าประทับใจ Elemental Gelade พวกครู ซึ่งอยู่ระหว่างเดินทางไปอีดิลการ์เด้นแดนสวรรค์แห่งตำนานก็ได้เผชิญหน้ากับอีดิลเรดฮันเตอร์ ซึ่งมีนามว่าวอลคุส ได้ทำให้ซิสกาและคูเกิดคำถามในใจเกี่ยวกับวิธีการของอาร์คเอล การพาเหล่าอีดิลเรดไปอยู่ในสถานที่ตัดขาดจากโลกภายนอก จะทำให้พวกเธอมีความสุขจริงหรือไม่ และพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงเมืองใหม่ โดยที่ยังไม่ได้ข้อสรุปของคำถามที่ค้างคานั้น
ยอดไปเลยอ่ะ ดูสิเรน นี่ไงล่ะ เมืองรัฟเฟ่แองกรูอะ อ้าว ยังหลับอยู่เหรอเนี่ย
โอ๊ยหิวข้าวแล้วนะ หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว อยากหาอะไรกินเร็วๆแล้วนะ
ทำไงได้ล่ะ ก็ทั้งข้าวแล้วก็เงินของพวกเราน่ะโดนไฟเผาไปหมดแล้วนี่นา
เออ
หัวฉันโดนงับแล้ว
ให้ตายสิเมื่อไหร่จะเลิกทำตัวงี่เง่าสักทีนะ จุ๋ย
นี่จะยังไงก็แล้วแต่เรื่องซับจางนะว่าเป็นปัญหาคอขาดบาดตายอย่างยิ่งถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีข้าวกินไม่มีที่พักแรมฉะนั้นหากไม่อยากเป็นอย่างนี้ก็ต้องรีบเข้าเมืองไปหางานทำเพื่อหาเงินใช้ด่วนเลยรู้ไหม
รุ่นพี่
เพราะฉะนั้นพวกคุณครูก็รีบเข้าไปในเมืองกันก่อนแล้วก็ตั้งใจทำงานหาเงินไว้เยอะๆเลยนะคะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นพวกเราด้วยล่ะ
พวกเรามีธุระต้องทำนิดหน่อยนะคะ
ธุระอะไรของเธอ
อย่าถามมากได้ไหมรีบเข้าเมืองไปได้แล้ว
จ้าจ้าจ้า
พวกแกคืออาร์เอลสินะ
อย่าหวังว่าจะได้เข้าเมืองราเฟแองกรูเลยนะ
จงรีบไสหัวไปให้ไกลๆซะ
นี่พวกคุณดักเล่นงานพวกเราอยู่จริงๆด้วยสินะ
ตอนความลับที่เมืองรัสเฟ่แองกรู
นี่แค่จะเข้าเมืองก็ดักรุมทำร้ายกันแล้วเหรอเนี่ย
บ้านป่าเมืองเถื่อนหรือไงกันนะ
สงสัยที่เมืองรัสเฟ่แองกรูนะคงมีความลับบางอย่างที่ไม่อยากให้พวกเรารู้อยู่แล้วสินะนี่ ลองถามคุณคนนี้ดูหน่อยก็แล้วกันนะ
ฉันน่ะไม่มีอะไรจะบอกให้พวกแกรู้หรอก
เลอคะ ถ้าทางเนื้อของคุณคนนี้คงไม่ค่อยอร่อยนักหรอกนะแต่ว่าอยากหม่ำแก้วหิวหน่อยไหมเคีย
หม่ำสิ
เดี๋ยวก่อน
เป็นเมืองใหญ่ขนาดนี้นะอาจมีคนรู้ทางไปอีดิการ์เด้นก็ได้นะ
แต่ว่า พวกเราไม่มีเงินใช่ไหม
เยอะ อย่าหูไปเลยนะฉันน่ะเป็นสลัดเวหามาตั้งแต่เด็กแล้วแค่เงินน่ะอยากได้เท่าไหร่ก็อาศัยมือไวเท้าไวก็
ห้ามขโมยของคนอื่นนะ
แต่ถึงอยากทำงานแลกเงินก็ยังไม่รู้เลยว่าอย่างฉันจะมีปัญญาทำอะไรได้บ้างอ่ะ
มีสิ จะต้องมีงานที่ครูทำได้อยู่ อย่างแน่นอน
งานที่ฉันทำได้หรอ
อะไร
เยอะ
อ้าว
เป็นหรือเปล่า เอาไป
เฮ้ย นี่น่ะเหรอ งานที่เราทำได้นะจื๋ย จะเอา
เฮ้ย นี่ตั้งใจทำงานหน่อยสิ
ครับ เรนจะตั้งใจทำงานอยู่หรือเปล่านะ
เชิญค่ะ
อ๋อขอบใจนะ เธอเนี่ยน่ารักดีนะ ชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ อ้าว
อุ๊ย ว้าย ขอบคุณมากค่ะ
ฉันชื่อเรน และเธอล่ะ
ชื่อลิเลียค่ะ ขอบใจมากนะ เรน
หาเทพธิดาเพื่อเสียงขานรับของท่านจากแผ่นดินที่อยู่ลึกลงไป
ถ้ายอมบอกกันดีๆซะตั้งแต่แรก ฉันก็จะไม่ลงไม้ลงมือรุนแรงนักหรอกนะ
รุ่นพี่ ถ้าทางเราจะได้ข้อมูลลับสำคัญกว่าที่คิดเลยนะครับ
เห็นที เราต้องแอบเข้าไปในเมืองเพื่อสืบให้แน่ชัดเองซะแล้วล่ะ
แต่ว่านะ ถ้าพวกเธอแต่งตัวแบบนั้นเข้าไปสืบแล้วก็คิดว่าผู้ศัตรูมันจะยอมบอกเราหรือไงอ่ะ
อ๋อ มันก็จริงอะนะ
อีกแล้ว
ก็ไม่ดี เฮ้ย
บ้าที่สุดเลยที่มันจะปาดเถื่อนสิ้นดี
อาเอลเนี่ย มันไม่ใช่องค์กรเพื่อประชาชนหรือไงเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยพวกเราที
ทำอะไรของเธอเนี่ย นี่ร้านนี่เขาต้อนรับลูกค้ากันแบบนี้หรือไงกันน่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ แต่เพราะว่าจู่ๆคุณลุกขึ้นมา
นี่ตกลงว่าฉันเป็นฝ่ายผิดอย่างนั้นเหรอ
เปล่านะคะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
งั้นก็ไปเที่ยวเป็นการไถ่โทษกันแล้วกันนะจ๊ะดีไหม
อย่านะปล่อยฉันเถอะค่ะปล่อยนะ
เลิกข่มเหงรังแกคนอื่นสักทีเถอะน่า วิปริตจริงนะแกเนี่ยที่กล้ามาข่มเหงผู้หญิงกลางวันแสกๆแบบนี้น่ะฮะ
คือ
เป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามาจุนน่ะ
ที่นี่น่ะเป็นที่ที่คนเข้ามานั่งกินข้าวพวกแมลงสาบอย่างแกน่ะรีบไสหัวไปซะดีกว่าน่ะ
ปากดีนักเหรอ นี่นะไง หน่อย หน่อยแกฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นมัน Elemental Gelade นี่นะ นี่เธอ เป็นเอดิเรสหรอกเหรอเนี่ย
อย่ามายุ่งกับลิเดียนะ
โอ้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  อะไรของเธอเนี่ย
ใครที่กล้ามาข่มเหงลิเดียฉันไม่ปล่อยเอาไว้แน่
พี่คะไม่ใช่นะคนคนนี้เขา
ถอยไปก่อน รีบไสหัวไปซะ อย่ามาเข้าใกล้ลิเดียอีก
พูดมากจริง หัดฟังที่คนอื่นเขาพูดซะบ้างซิเฮ้ย เออเออ บาดเจ็บอยู่เลย
เฮ้ยกระสุนแหวกอากาศ
ที่นี่มัน อย่า โอ้
คือ
เออ
ไม่เป็นอะไรนะ
เออ
ขอร้องละค่ะ กรุณายกโทษ ยกโทษให้พี่สาวของฉันด้วยนะคะ